สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Livescore นะฮะ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะฮะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ลาลิก้าสเปนเป็นคู่ระหว่างราโย บาเยกาโน่ครับ เจอบาร์เซโลนานะฮะ คู่นี้แข่งเที่ยงคืนนะครับ สนามเอสตาดิโอเดบาเยกัสนะครับนะเลทไทยก็เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อครึ่งควบลูกนะฮะ ผลงานช่วงหลังเจ้าบ้านครับบาเยกาโน่ก็มีชนะบิลเบา สองหนึ่ง ชนะกาดิส สามหนึ่ง แพ้โอซาซูน่า ศูนย์หนึ่ง ชนะเอลเช่ สองหนึ่ง แล้วก็ แพ้เรอัลมาดริด สองสาม นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ชนะ สาม แพ้ สอง นะครับ ด้านบาร์เซโลนาครับ มีแพ้เบนฟิก้า ศูนย์สาม แพ้แอตมาดริด ศูนย์สอง แพ้บาเลนเซีย สามหนึ่ง ชนะมาเลเซีย สามหนึ่ง ชนะดินาโมเคียฟ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เรอัลมาดริด สองหนึ่ง นะฮะ ก็ ห้า เกมหลังแพ้ สาม ชนะ สอง ครับ ถึงขนาดโรนัลด์คูมันน่ะ โดนทุบรถอ่ะ เวลา ขับรถกลับบ้านนะฮะ ฟอร์มไม่ดีห่วยนะเล่นอย่างนี้นะฮะ คาดว่าครับราโยเบกาโน่ฟอร์มหลังในลิก้าก็สะดุดไปครับ หลังคว้าชัย สาม เกมไปต่อนะก่อนกำชัยเหลือเพียงแค่เกมเดียวตลอด สาม เกมหลังที่ผ่านมามีแพ้ สองในสาม เกมหลังครับ เกมเหย้ายังทำได้ดีฮะ ส่วนบาร์เซโลนาฟอร์มหลังในลิก้าก็ขาดความแน่นอนแพ้แล้วในศึกอากาซิโก้นะครับนะในชุดแบบนี้ครับคิดว่า ก็แพ้นะตามระเบียบนะครับ แต่ยังเก็บชัยได้ สอง เกมนะตลอด สี่ เกมหลังที่ผ่านมาครับ ส่วนเกมช่วงหลังเนี่ยก็ต้องลุ้นหน่อยนะ น่าจะกลับมาได้เหมือนกันนะฮะนะเล่นได้ดีขึ้นก่อนหน้า เล่นได้ดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็น่าเชียร์อยู่นะ เดี๋ยวขอดูราคาคู่นี้ก่อนนะฮะบาร์เซโลนาไหวหรือเปล่า บาร์ซ่าเปิดมาต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดแปดสาม แล้วก็ครึ่งคุบลูกได้เต็มนะ เดี๋ยวนี้ต่อน้อยนะ <laughs> เยี่ยต่อเยอะไม่ไหว นะคู่นี้ก็อยู่บาร์เซโลนาครับคิดว่าระบบทีมก็ยังพอดูดีอยู่นะฮะจัดที่บาร์เซโลนาได้เลยฮะครึ่งลูก หนึ่งจุดแปดสาม นะครับเชียร์บาร์เซโลนาจัดบาร์เซโลนาครึ่งลูกเลยฮะส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่กันโชซีรีอาเป็นคู่ระหว่างอูดิเนเซ่เจอเวโรนาครับคู่นี้แข่งห้าทุ่มครึ่งนะฮะก็ฟอร์มที่หลังเจอกันมาอูดิเนเซ่ชนะเวโรนา สองศูนย์ ครับเป็นเวโรนาชนะ ชนะอูดิเนเซ่ หนึ่งศูนย์ แล้วเป็นอูดิเนเซ่เสมอเวโรนา ศูนย์ศูนย์ นะครับฟอร์มช่วงหลังเจ้าบ้านนะครับก็อูดิเนเซ่เสมออตาลันต้า หนึ่งหนึ่ง นะแล้วก็เสมอโบโลญญา หนึ่งหนึ่ง เสมอซามเรีย สามสาม ครับมีแพ้พีออ ศูนย์หนึ่ง นะแล้วก็แพ้โรม่า หนึ่งศูนย์ ห้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยนะมีเสมอสามแพ้ถึงสองนะครับหกเกมก็แพ้ไป อีกเกมนึงนะฮะส่วน ทีมเยือนเวโรน่ามีชนะลาซิโอ สี่หนึ่ง นะเว้ยชนะลาซิโอนะ ชนะเยอะเลยแล้วก็ไปเยือนแพ้มิลาน สามสอง นะฮะแล้วก็ชนะสเปนเซีย สี่ศูนย์ นะเวลายิงยิงเยอะจริงนะแล้วก็เสมอนะฮะเจโน สามสาม เสมอซาเลร์นิตาน่า สองสอง ครับห้าเกมหลังชนะสองเสมอสองนะฮะแพ้เกมเดียวฟอร์มที่หลังดีมากเลยนะเวโรน่านะครับตารางคะแนนตอนนี้เวโรน่าอยู่อันดับสิบเอ็ดนะฮะแข่งเก้าชนะสามเสมอสองแพ้สี่ครับได้ยี่สิบเอ็ดเสียสิบแปดมีสิบแต้มนะครับส่วนโอเดเซ่ก็ อยู่อันดับสิบสี่ครับแข่งเก้าเกมชนะสองเกมเท่านั้นนะเสมอสี่แพ้สามครับได้สิบเอ็ดเสียสิบสามมีสิบแต้มนะครับคาดว่าเกมที่เจ้าบ้านอูดิเนเซ่ผลงานที่ผ่านมาถือว่าสุดนะหกเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยอ่ะ มีเสมอกับแพ้อย่างละสามเนี่ยเกมนี้ที่ดูแล้วฟอร์มไม่ค่อยดีนะส่วนเวโรน่าผลการที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดูไม่แย่นะห้าเกมหลังสุดแพ้ไปเกมเดียวนะและเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านอัดอาซิโอมาสี่ลูกไอ้เหี้ยก็เหลือเชื่อฟอร์มน่าจะมาแล้วนะวันนี้ต้องมาเจอนะครับโอเดเซ่คิดว่าสู้ได้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโอเดเซ่ไม่ธรรมดานะเชียร์เวโรน่าดีกว่าคู่นี้นะราคาเป็นไงราคาเปิดมาเป็นโอเดเซ่ต่อปปได้เต็ม ถ้าเสมอก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ด นะที่โอเดเซ่นะผมจะลองเวโรน่านี่แหละ ลองปปได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ลองครึ่งลูกได้ หนึ่งจุดหกหนึ่ง คู่นี้ผมลองเวโรน่าปปครับคิดว่าเสมอได้นะโอกาสชนะใกล้เคียงกันนะเล่นราคาเสมอดีกว่าลุ้นสองลุ้นได้สองหน้าเลยเสมอได้ตังค์เลยนะฮะคู่นี้นะครับจัดเวโรน่าได้เลยนะฮะ ทีเด็ดสองคู่นะครับคู่แรกบาร์เซโลน่านะ ก็กั้นใจหน่อยนะคิดว่าน่าจะกลับมาได้ครับส่วนคู่ที่สองก็เวโรน่าครับคิดว่าลุ้นได้ครับเชียร์ที่เวโรน่าได้เลยครับแนะนำไว้ด้วยครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปโนไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดก็ได้ครับยังไงวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านเฮงๆรวยสวัสดีครับ